สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง DY Channel นะครับ คลิปนี้นะผมก็จะมาทำการสอนวิธีเข้าวงยังไงนะครับ ให้วงอยู่กับเราจนถึงท้ายวง แต่ก็ไม่ได้ confirm ว่าจะอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมจนถึงท้ายเกมนะครับ ประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะสอนในฐานะคนเก็บแรงคนหนึ่งเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้ก็อยู่กันในแมตช์แล้วนะครับ เราก็มาสังเกตตรงแผนที่เอรันเกียวนะครับ จะมีห้องน้ำมันแทบจะมีทุกที่นะครับ อ่าก็คือวงแรกไปฟาร์มของที่ไหนก็ได้ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงการปะทะต้องหารถเผื่อไว้ด้วยนะครับเวลาเข้าวงเราจะได้ใช้ คนไม่น่าจะมี อันนี้เพิ่งวงแรกอยู่ วงแรกแล้วก็ไปฟาร์มของ อย่าเพิ่งสนใจวง เรายังไม่ได้เริ่มแข่งกัน แต่ว่าถ้าหลังจากวงที่สองเนี่ยต้อง เข้าวงนะครับ ไปอยู่ในกลางวง ตรงไหนก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นห้องน้ำถ้ามีรถ ครับผมได้เอา skin รถออกหรือยัง น่าจะเอาออกแล้ว อีกหนึ่งนาทีวงจะเริ่มปิดแล้ว เตรียมตัวจะเข้าวงได้เลยนะครับ น้ำมันผมยังไม่ได้ไม่ได้สักถังเลย โอเคครับ ถ้ามีก็เก็บเผื่อไว้ก็ดีน้ำมันนะครับ เวลาขับรถครึ่งทางแล้วแล้วน้ำมันหมดเนี่ย ลำบากเลยนะ มีคนเคยมาตรงนี้แล้วล่ะ เจอหนึ่งถังนะครับ ถือลูกซองไว้ก็เพราะว่ากลัวมีคน ดักตรงบันไดนะครับ ของสำคัญมากเก็บไว้เยอะๆ เข็มฉีดยายาน้ำ เอ็มร้อย วงแรกๆเราก็อย่าเพิ่งไปปะทะกับใคร พยายามเล่นในขอบวง วิธีที่ผมสอนเนี่ยก็มีผลตั้งแต่ วงที่สองวงที่สามวงที่สี่บางทีอาจจะโชคดีหน่อยก็อยู่ถึงท้ายวง
A few moments later.
อันนี้บอดแล้ว ตกใจ มาดูกันนะครับวงที่สองไปไหน อยู่ตรงนี้ ตรงนี้คือกลางวงนะครับ อะไรเนี่ย อะไรแจ้งเตือนเอาวี <laughs> อย่าเพิ่ง ไม่ต้องอยู่กลางขนาดนั้นก็ได้นะครับ ให้มันแต่ก็อยู่ใกล้ๆกันนะน่าจะดี อย่างน้อยๆถึง top ยี่สิบได้อยู่ top สิบ ก็ยิ่งดีนะครับ ถึงจุดที่เราจะแค้นแล้วนะครับห้องน้ำอยู่ตรงนู้นนะไว้ตรงนี้แล้วก็ หนีเข้าวงนะแต่ห้องน้ำอยู่ข้ามถนนเจาะรถไว้เนียนๆเหมือนรถ drop ประมาณนี้นะหลังจากวงที่สองก็มาอยู่กลางวงไม่จำเป็นต้องในห้องน้ำก็ได้ถ้าเพื่อนๆมีที่ที่มันอยู่ในกลางวงแล้วก็แคมป์ได้อะห้องน้ำนี่คือมีทุกที่เลยนะแล้วก็แคมป์อยู่อย่างเงี้ยวิธีนี้ถือว่าโอเคเลยเวลาแคมป์ก็จับปืนไว้นะครับคนเข้ามาก็คือใส่อย่างเดียวนะครับ อ่าวงก็เริ่มบีดลงมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าผมได้กินไก่แล้วก็วงเนี่ยอยู่ถึงท้ายวงจริงๆอย่างที่ผมพูดขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe เป็นกำลังใจแต่ถ้าผมตายก่อนหรือว่าไม่ได้ไก่ในเกมนี้ก็ ก็ขออภัยนะครับแต่วิธีนี้ผมก็ ใช้แบบนี้ประจำแล้วก็ได้ผลจริงๆส่วนใหญ่เนี่ยวงมันจะเป็นแบบนี้ถ้ามันบีบขึ้นปุ๊บมันก็จะบีบลงแบบนี้นะครับเท่าที่ผมสังเกตมาเดี๋ยวเราดูวนต่อไปนะครับ สมมติว่ามันบีบ เราก็จะอยู่ในกลางวงแบบนี้เพื่อนๆเอ้ยเนี่ยเห็นปะครับ นะถ้าผมเลือกตรงนี้ก็อยู่ในวงผมเลือกตรงนี้มันก็อยู่ในวงเหมือนกันเราไม่ต้องไปสู้กับใครนะแค้นอยู่ในเนี้ยจนถึงท้ายวงเลยก็เคยมาแล้วนะเออเวลาเอาคลิปแล้วเปิดไมค์แล้วผมก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงด้วยนะแล้วก็หูฟังผมก็ไม่ได้สัก อุ้ยมีรถมา top ยี่สิบแล้วนะครับตายก่อนก็ขออภัยนะครับวงมันก็จะบีบบีบอยู่กับเราอยู่ตลอดอย่างเงี้ย มีรถมาหาเราหรือเปล่าเนี่ยถ้าเป็นวันอื่นเนี่ยถ้าขับผ่านแบบนี้ผมสายนะ <laughs> แต่วันนี้ขอขอขอ เหลือเหลือสิบเก้าคนไม่ใช่ดิเหลือสิบแปดคนนะครับ ลวงเราด้วยหรือเปล่าเราไม่ใช่คนเหรอ รอดูวนถัดไปนะครับวนถัดไปจะเตรียมตัวรับมือกับคนที่เข้ามาหา ถ้าเราหมอกอยู่ข้างนอกอ่ะคนน่าจะเห็นเราไปนานที่แคมป์ที่ดีที่สุดนะผมว่าน่าจะเป็นห้องน้ำแล้วแหละนะครับ ตั้งแต่ผมเก็บแรงมาอยู่ในห้องน้ำตลอดอ่ะผมไม่ไปไหนเลยมันไม่มีคนมาฟาร์มอยู่แล้วห้องน้ำมันไม่มีของให้ฟังครับอยู่ในวงเหมือนเดิมนะเนี่ยเห็นป่ะเพื่อนๆนะครับ แต่วงที่สองเรามาอยู่กลางวงปุ๊บ มันก็จะบีบมาหาเราเรื่อยๆนะครับจริงมันมันได้ผลนะเหลือสิบเอ็ดคนไม่รวมเรา อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าวงบีบไปขึ้นข้างบนก็จะบีบมาข้างล่างอีกทีมันใช่หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ไม่แน่ใจนะครับแต่ผมว่ามันน่าจะเห็นปะครับถ้ามันบีบไปข้างบนปุ๊บมันก็จะบีบมาข้างล่างก็ยังอยู่ในวงเหมือนเดิม ตอนนี้เราก็ติด top สิบไปแล้วนะครับถ้าผมไม่ตายก่อนเดี๋ยวผมเอาไก่ไปฝากผมคิดค้นวิธีนี้ด้วยตัวเอง ลงจากรถหรือยังอ่ะไอคนเมื่อกี้ กำลังยิงกันอยู่ครับถ้าศัตรูไม่เข้ามาเราก็อย่าเพิ่งลุกนะครับมันจะเห็นเลยนะครับเห็นทันทีถามว่าผมตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมาก อาจจะเอาไก่ไปฝากเพื่อนๆได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับถ้าแบบผมตายก่อนก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะแล้วก็ถ้ามีโอกาสนะครับคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาสอนสุ่มของยังไงให้ได้ของดี รอดูว่าวงถัดไปอยู่ในวงหรือเปล่าก็ยังอยู่ในวง มีรถเข้าชิดแล้ว
Surprise, motherfucker.
สำหรับคนที่ถนัดขอบวงแล้วแต่นะครับตามสไตล์ของตัวเองนะครับที่ผมแนะนำก็ไปใช้ได้นะครับเพราะว่ามันมีผลจริงๆอาจจะเจอคนเข้ามาชิดบ้างเหมือนเมื่อกี้นะครับวงที่สองถ้าเรามาอยู่ในจุกกลางวงอ่ะจะอยู่ในวงไปเรื่อยๆ มีคนเข้ามาชิด อุ้ยโอ้โห อุ้ย โอ้โห ก็มาดูต่อนะครับตรงที่เราอยู่นะครับมันก็จะอยู่ในขอบวงไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการสอนเข้าวงที่แบบวงจะอยู่กับเราจนถึงท้ายวงเนี่ยก็จบไปแล้วนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะได้ประโยชน์ จากคลิปนี้นะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูเข้ามารับชมนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปด้วยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ ก็คลิปหน้านะครับถ้ามีโอกาสนะผมจะมาสอนนะครับวิธีอ่าสุ่มของนะครับสุ่มยังไงให้ได้ของดี นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับ